สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง โดนแน่แก๊งสปีดโบ๊ทจ่อฟ้องให้หมดหลังจบคดีแตงโม ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าปอตนุภัทรและโรเบิร์ตไพบูลย์พร้อมเพื่อนแก๊งสปีดโบ๊ทจ่อเอาผิดผู้ที่ทำให้เสียหาย หลังตำรวจแถลงปิดคดีแตงโมตกเรือ ยืนยันพูดเรื่องจริงกับตำรวจหมดแล้ว และที่มาบวชเพราะตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แตงโมด้วยใจบริสุทธิ์ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกห้า โยคีปอและโยคีโรเบิร์ตได้ออกมาในช่วงฉันเพลและร่วมกันถวายภัตตาหารให้กับพระสงฆ์และกรวดน้ำอุทิศบุญส่วนกุศล พร้อมทั้งพูดคุยกับสื่อที่มารอทำข่าว โยคีปอและโยคีโรเบิร์ตเผยว่าเหตุการณ์เรื่องตำรวจตชด.ตอนนี้สบายใจขึ้นแล้ว ส่วนที่ไม่ออกมา ดินตามพระสงฆ์ บิณฑบาตเพราะไม่อยากให้ใครมองว่าสร้างภาพ และได้บอกถึงสาเหตุที่ยอมพบนักข่าวเพราะอยากทำความเข้าใจร่วมกัน สงสารนักข่าวที่ต้องมานั่งเฝ้ากันทั้งวันทั้งคืน เข้าใจว่าทุกวันทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง จากนี้ตนและโรเบิร์ตจะไม่หลบนักข่าว และใช้ชีวิตปฏิบัติธรรมดาปกติ แต่ขอเวลาทำธุระส่วนตัว อย่าซูมภาพเข้าไปถ่าย เพราะเห็นบางสื่อลงภาพและข่าว เรื่องที่โรเบิร์ตเดินเหมือนคนไม่มีหัว จริงๆแล้วเขาไม่น่าจะเอาไปเป็นประเด็น เพราะในภาพก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นการเดินผ่านซุ้มทางเดิน เรื่องที่มีสื่อและชาวโซเชียลไปประกาศว่าหลังศึกตนเองกับโรเบิร์ตจะออกมาแถลงข่าวพูดความจริง จริงๆแล้วตนเองกับโรเบิร์ตไม่เคยพูดเรื่องนี้ หลังจากจบคดีหากตำรวจออกมาแถลงแล้ว ตนเองกับโรเบิร์ตและคนบนเรือจะเดินหน้าเอาผิดคนที่แชร์เรื่องที่ทำให้ตัวเองและเพื่อนเสียหาย โดยขอยืนยันว่าการมาปฏิบัติธรรมเป็นความตั้งใจจริง และจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับแตงโม ขอขอบคุณข่าวจากสยามสตรีทครับ ขอขอบคุณ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปฮะ ขอบคุณนะครับ